สวัสดีค่ะ จากในคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้ทดลองใช้สูตรเบื้องต้นในโปรแกรม Microsoft Excel กันมาแล้ว เช่น ช่องคะแนนรวม เราก็ใช้ฟังก์ชัน sum นะคะ ในการหาผลรวม แล้วก็มีฟังก์ชัน min เพื่อหาคะแนนต่ำสุด max หาคะแนนสูงสุด average สำหรับหาค่าเฉลี่ย แล้วก็ฟังก์ชัน count นะคะสำหรับนับจำนวนที่อยู่ในช่วงที่เรากำหนดนะคะ ในวันนี้นะคะครูก็จะมาแนะนำฟังก์ชันสำหรับตรวจสอบเงื่อนไขนะคะ จากตัวอย่างนะคะ ตอนนี้เราได้คะแนนรวมของนักเรียนแต่ละคนแล้ว ทีนี้ถ้าเราต้องการทราบว่าใครคะแนนผ่านไม่ผ่าน จะทำยังไง จะมาใช้สายตาไล่ดูว่าคะแนนใครเป็นเท่าไหร่บางครั้ง ถ้ามีคะแนนเยอะๆ อาจจะตาลายก็ได้ใช่ไหมคะ ใน Excel นะคะก็จะมีฟังก์ชัน if นะคะ ในการตรวจสอบเงื่อนไข เดี๋ยวครูจะใช้ฟังก์ชัน if ในการตรวจสอบเงื่อนไขให้ดูนะ โดยเราจะตรวจสอบจากคะแนนรวมนะคะ ในคอลัมน์นี้นะ ตรวจสอบจากคะแนนรวมว่าใครคะแนนผ่านไม่ผ่านอย่างไร โดยถ้าคะแนนในคอลัมน์นี้นะคะ มากกว่า ห้าสิบ มากกว่า ห้าสิบ นะ คะแนนมากกว่า ห้าสิบ ก็ให้แสดงคำว่าผ่าน และถ้าไม่ใช่ก็ให้แสดงคำว่าไม่ผ่านนะคะ ขึ้นต้นการใช้สูตรต่างๆ ก็เหมือนเดิมนะคะ ขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ if ฟังก์ชัน if นะคะ มันก็จะมีตัวช่วยขึ้นมาบอกเรานะ เป็นไง ค่าแรกหลังวงเล็บก็คือ logical test นะคะ ก็คือเงื่อนไข ซึ่งคำตอบที่ได้จากเงื่อนไขนี้ ก็จะเป็นคำตอบที่เป็น logic ก็คือจริงหรือเท็จ ใช่ ไม่ใช่ แบบนี้ โดยถ้าค่าจากเงื่อนไขเป็นจริงหรือใช่ ก็จะทำตามคำสั่งที่อยู่หลังลูกน้ำอันแรกนี้ แต่ถ้าไม่ใช่หรือเป็นเท็จนะคะ ก็จะทำตามคำสั่งที่อยู่หลังลูกน้ำอันถัดไป value if true ค่าถ้าเป็นจริง และ value if false คือค่าถ้าเป็นเท็จนั่นเองนะ เราต้องการตรวจสอบว่าคะแนนมากกว่า ห้าสิบ ไหม logic หรือเงื่อนไขก็คือคะแนน คะแนนคือช่องไหนคะ เอาเมาส์คลิกไปเลย ช่องนี้ คะแนนช่องนี้ คะแนนรวมมากกว่า ห้าสิบ ไหมนะคะ มากกว่าห้าสิบไหม ตามด้วยอะไรต่อ ดูจากตัวช่วยเลยนี่เห็นไหม ลูกน้ำ ค่าต่อไปคือถ้าเป็นจริง เมื่อกี้ครูบอกว่าอะไร ถ้าเป็นจริงให้แสดงคำว่าผ่านใช่ไหมคะ ข้อความก็จะอยู่ในเครื่องหมายคำพูด แต่ถ้าเป็นตัวเลข นักเรียนก็สามารถที่จะพิมพ์ค่านั้นไปได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่ผ่านไหม ไม่ผ่านก็พิมพ์ข้อความในเครื่องหมายคำพูดเหมือนกันนะคะนี่นะคะ ถ้าคะแนน โอ สี่ ก็คือช่องนี้คะแนนรวมมากกว่า ห้าสิบ ให้แสดงคำว่าผ่าน แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะแสดงคำว่าไม่ผ่านนะคะ สามารถใช้ Autofill ได้ไหม บวกดำได้เลย ตอนนี้คะแนนมันผ่านหมดเนาะ เดี๋ยวครูขอลองแก้คะแนนให้ไม่ผ่านสักคนสองคนก็แล้วกัน โอเค นี่นะคะ เราก็จะได้ผลจากการทำงานโดยใช้ฟังก์ชัน if ตรวจสอบเงื่อนไขกันแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องของเงื่อนไขอีกนิดนึงนะคะ เครื่องหมายที่ใช้นะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็คือเครื่องหมายมากกว่า แต่ถ้าเราต้องการตรวจสอบว่าคะแนนตั้งแต่ ห้าสิบ ให้มันผ่าน ก็แสดงว่า ห้าสิบ ก็ผ่านใช่ไหม แต่อย่างนี้คืออะไรคะ มากกว่า ห้าสิบ ถึงจะผ่านใช่ไหม มากกว่า ห้าสิบ ถึงจะผ่าน เดี๋ยวมาลองอีกทีนะ อย่างตอนนี้คนนี้ได้ สี่สิบเจ็ด ถ้ามีอีก สาม เป็น ห้าสิบ นักเรียนคิดว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านคะ ไม่ผ่านนะคะ เพราะอะไร เพราะเงื่อนไขก็คือมากกว่า ห้าสิบ อะไรมากกว่า ห้าสิบ ก็คือ ห้าสิบเอ็ด ขึ้นไป ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ตั้งแต่คะแนนมากกว่า ห้าสิบ นักเรียนก็ต้องใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับแบบนี้นะคะ แบบนี้อ่านว่าเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ แบบนี้ก็แสดงว่าคะแนนเป็นไงมากกว่า ห้าสิบ หรือเท่ากับ ห้าสิบ ก็จะผ่านนะคะ มาดูซิผ่านยังเรียบร้อยนะคะ ครูเอาคะแนนออกให้ไม่ผ่านไว้เนาะ อันนี้เดี๋ยวขอบวกดำไล่ใหม่อีกทีหนึ่ง Auto Fill คะแนนใหม่อีกครั้ง อ่ะ จะได้เป็นมากกว่าเท่ากับ ห้าสิบ ทุกอัน อันนี้ก็คือเรื่องของเครื่องหมายนะคะ มีมากกว่า มากกว่าเท่ากับและถ้าน้อยกว่าก็มาทางนี้ แบบนี้ก็คือน้อยกว่านะคะ แล้วก็แบบนี้ก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ และถ้าต้องการตรวจสอบว่ามันไม่เท่ากับจะใช้เครื่องหมายยังไง ไม่เท่ากับนะคะ ในโปรแกรม Excel จะเขียนแบบนี้ เขียนเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าติดกันคือไม่เท่ากับ อ่ะ อันนี้ครูก็แนะนำเรื่องของเครื่องหมายเฉยๆ ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ค่านะคะ จากการใช้ฟังก์ชัน if มาแล้วว่าของใครคะแนนผ่านของใครคะแนนไม่ผ่านบ้างนะคะ แต่บางครั้งนะคะ ถ้าคะแนนผ่านไม่ผ่านเนี่ยมันมีเยอะ เราอาจจะตาลายก็ได้นะคะ เราสามารถจัดรูปแบบให้กับเซลล์บางเซลล์มีความโดดเด่นขึ้นมา อย่างเช่นของคนที่ไม่ผ่านเนี่ย เราอาจจะเติมสีลงไปเพื่อให้มันมองได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ใน Excel ก็มีตัวช่วยเรานะคะ วิธีการนะคะ ก็ให้คลิกที่เซลล์ที่เราต้องการจัดรูปแบบนะคะ คลิกเสร็จแล้วก็ไปที่คำสั่งการจัดรูปแบบตามเงื่อนไข คำสั่งนี้นะคะ ก็จะอยู่ในริบบอนหน้าแรก กดลงมาเลย ต้องการทำอะไรนะ ต้องการจะเทสีให้กับเซลล์ที่มันไม่ผ่านใช่ไหม ก็คือการไฮไลท์เซลล์นะคะ ไฮไลท์เซลล์ กรณีที่มันไม่ผ่าน เราจะดูได้ไงว่ามันไม่ผ่าน มากกว่าไหม ไม่สิ มันเป็นข้อความ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่มากกว่าน้อยกว่าระหว่างหรือเท่ากับ แต่มันเป็นข้อความ ใช่ไหมคะ มันเป็นข้อความ ไอ้คำว่าผ่านไม่ผ่านเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนต้องการใส่เงื่อนไขกรณีที่เป็นตัวเลข ก็สามารถใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าระหว่างเท่ากับได้ แต่ถ้าเป็นข้อความอย่างเช่นผ่านไม่ผ่าน ก็ให้เลือกข้อความที่มีนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของวันที่ก็ให้เลือกวันที่เกิดแบบนี้อ่ะ อันนี้คือข้อความคลิกเลือกข้อความที่มีจุดๆๆข้อความที่มีคำว่าอะไรคะ ไม่ผ่าน ให้ทำอะไร ถ้าเกิดว่าข้อความนั้นมันไม่ผ่าน มันก็มีตัวช่วยให้เรานะคะ ต้องการทำให้มันเด่นขึ้นมายังไง เติมสีแดง เติมสีเหลือง สีเขียว หรืออะไร ถ้าตัวเลือกที่เขามีให้มาไม่ถูกใจ นักเรียนก็สามารถที่จะจัดรูปแบบเองได้ โดยเลือกข้างล่างสุดนะคะ ในหน้านี้นักเรียนก็สามารถระบุได้นะคะ ว่าต้องการให้ฟอนต์หรือแบบอักษรนั้น ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวหนาตัวเอียงขนาดไหนหรือสีอะไรนะคะ ขีดเส้นใต้ไหม หรือจะใส่เส้นขอบให้กับเซลล์นั้น หรือจะเติมสียังไง สามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยนะคะ ในที่นี้ครูก็ใช้ตัวช่วยเขาที่มีมาให้เลย ง่ายดี เติมสีแดงอ่อน ข้อความสีแดงเข้ม ระบุข้อความที่ต้องการ จัดรูปแบบ ระบุรูปแบบที่ต้องการ เรียบร้อยแล้วก็กดตกลงค่ะ ช่องนี้ทำไมไม่มีสีล่ะ ก็เพราะว่าเราจัดรูปแบบให้เฉพาะอันที่มันเป็นข้อความไม่ผ่าน อันนี้มันผ่านมันก็เลยไม่เทสีสิ มาทบทวนอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้ครูเลือกเซลล์ทั้งหมดเลยนะ การจัดรูปแบบตามเงื่อนไขนะคะ เราสามารถจัดพร้อมกันได้หลายเซลล์ ครูเลือกทั้งหมดเลยนะ ไปที่การจัดรูปแบบตามเงื่อนไข กดการไฮไลท์เซลล์ ข้อความที่มี มีคำว่า ไม่ผ่าน เติมสีอะไร เรียบร้อย เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว ลองเปลี่ยนค่าเล่นดูได้นะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคนอื่นคะแนนรวมแล้วไม่ถึง เห็นไหมคะ โปรแกรมก็จะเติมสี จะทำการไฮไลท์ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดให้ทันทีนะคะ ก็จะทำให้งานของเรานั้นดูชัดเจนมากขึ้นเนาะสำหรับในหน้านี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการใช้ฟังก์ชัน if ตรวจสอบคะแนนว่ามันผ่านหรือไม่ผ่าน โดยเงื่อนไขก็คือคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราต้องการหาเกรด สี่ สาม สอง หนึ่ง ล่ะ ทำยังไง เราก็จะใช้ฟังก์ชัน if เหมือนกันเนี่ยแหละนะคะ มา ก่อนอื่นนะคะ ครูก็จะคัดลอกชีตนี้ก่อนนะ การคัดลอกชีตนะคะ นอกจากการคลิกขวา แล้วก็กดย้ายหรือคัดลอกแล้ว การคัดลอกชีตที่อยู่ภายใน Workbook เดียวกันนะคะ สามารถทำได้ง่ายๆเลย โดยนักเรียนกดปุ่ม Control ไว้นะคะ แล้วก็คลิกลากไป เห็นไหมคะ มันจะเป็นเครื่องหมายบวกอยู่ เราก็ปล่อยได้เลย เห็นไหมอ่ะ มาดูเดี๋ยวในตัวอย่างหน้านี้นะคะ เราก็จะทำการหาเกรด สี่ สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวครูก็จะลบสูตรในคอลัมน์นี้ทิ้งไปก่อนนะคะ มันเป็นสีแดงทำยังไง เราก็กดเลือกที่นี่ การจัดรูปแบบตามเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ล้างกดเซลล์ที่เลือก กดการจัดรูปแบบตามเงื่อนไขก็จะหายไปจากเซลล์ในคอลัมน์ที่เราเลือกเมื่อสักครู่นะคะ มา เดี๋ยวเราจะมาดูว่าใครได้เกรดสี่ เกรดสาม เกรดสอง เกรดหนึ่ง แล้วก็เกรดศูนย์ โดยใช้ฟังก์ชัน if เหมือนเดิมนะคะ รูปแบบฟังก์ชัน if ขึ้นต้นสูตรใดๆก็ตาม เครื่องหมายเท่ากับ If ตรวจสอบคะแนนช่องไหน ช่องเดิม ถ้าคะแนนมันเป็นไง มากกว่า มากกว่าเท่าไหร่ได้เกรดสี่ มากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ ถูกไหมคะ หรือนักเรียนจะเขียนว่ามากกว่า เจ็ดสิบเก้า ก็ได้ ความหมายเดียวกัน มากกว่า เจ็ดสิบเก้า ก็คือตั้งแต่ แปดสิบ อ่า มากกว่า เจ็ดสิบเก้า แล้วกัน ถ้างั้น มากกว่า เจ็ดสิบเก้า ต้องการทำอะไร ให้มันได้เกรดสี่ แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ จะได้เกรด สาม สอง หนึ่ง ลงไปยังไงเนี่ย มันก็คือการตรวจสอบซ้อนเข้าไปอีกทีนะคะ เพราะฉะนั้นตรวจสอบซ้อนเข้าไป คำสั่งตรวจสอบก็คือคำสั่ง if นะคะ if คะแนน คะแนนมันมากกว่า หกสิบเก้า ก็คือตั้งแต่ เจ็ดสิบ ตั้งแต่ เจ็ดสิบ ให้ได้เกรดอะไร ให้ได้เกรด สาม แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ ถ้าเป็นเท็จ ถ้าไม่ใช่ล่ะ ทำยังไง ก็ต้องตรวจสอบต่อ ใช่ไหมคะ ก็ if ซ้อนไปอีก ถ้าคะแนนมันเป็นไงคะ มากกว่า ห้าสิบเก้า ก็คือคะแนนตั้งแต่ หกสิบ คะแนนตั้งแต่ หกสิบ ได้เกรด สอง ได้เกรด สอง แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ ทำไง ก็เหมือนเดิมตรวจสอบอีก ถ้าคะแนนมากกว่า สี่สิบเก้า ก็คือตั้งแต่ ห้าสิบ ตั้งแต่ ห้าสิบ ไปได้เกรด หนึ่ง แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ ต้องตรวจสอบอีกไหมคะ ไม่ต้องแล้ว คะแนนมันไม่ได้มากกว่า เจ็ดสิบเก้า หกสิบเก้า ห้าสิบเก้า สี่สิบเก้า คะแนนมันก็ต้องต่ำกว่านี้แล้วแหละ มันไม่ได้มากกว่า สี่สิบเก้า มันก็คือต้องเป็น สี่สิบเก้า ลงไป ใช่ไหมคะ คะแนนไม่ถึง ห้าสิบ ก็ได้เกรด ศูนย์ อ่า ทีนี้มาใส่วงเล็บให้ครบนะ วงเล็บแรกก็เป็นของ if อันสุดท้าย สังเกตสีนะ Excel จะมีตัวช่วยเรื่องสีของวงเล็บมาให้เรา จะได้รู้ว่าวงเล็บมันครบคู่แล้วหรือยัง อันนี้ก็เป็นวงเล็บของเกรดสอง วงเล็บของเกรดสาม วงเล็บอันสุดท้ายนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วกด enter ค่ะ Auto Fill เลยนะ ทำเครื่องหมายบวกดำลากลงมาเลย ได้เกรดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อ่ะ มันไม่ครอบคลุมทุกเกรด เดี๋ยวครูลองใส่คะแนนเพิ่มไปอีกสักคนหนึ่ง อ่ะ มีครบทุกเกรดแล้วตอนนี้นะ นี่นะคะ รูปแบบอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคะแนนมากกว่า เจ็ดสิบเก้า ก็คือตั้งแต่ แปดสิบ ให้ได้เกรดสี่ ถ้าคะแนนมากกว่า หกสิบเก้า ก็คือตั้งแต่ เจ็ดสิบ ให้ได้เกรดสาม ถ้าคะแนนมากกว่า ห้าสิบเก้า ก็คือตั้งแต่ หกสิบ ให้ได้เกรดสอง และถ้าคะแนนมากกว่า สี่สิบเก้า ก็คือตั้งแต่ ห้าสิบ ก็ให้ได้เกรดหนึ่ง แต่ถ้าไม่ใช่ก็เป็นเกรดศูนย์นะคะ จากเงื่อนไขนี้ครูถามใหม่ ถ้าครูเปรียบเทียบใหม่นะคะ ถ้าคะแนนเนี่ยมันมากกว่า สี่สิบเก้า ให้ได้เกรดหนึ่ง ถ้าคะแนนมากกว่า ห้าสิบเก้า ได้เกรดสอง ถ้าคะแนนมากกว่า หกสิบเก้า เป็นเกรดสาม และถ้าคะแนนมากกว่า เจ็ดสิบเก้า ให้เป็นเกรดสี่ นะคะ ครูสลับใหม่จากการหาเกรด สี่ สาม สอง หนึ่ง มาเป็นเรียงใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ นักเรียนคิดว่าผลการทำงานยังจะถูกต้องเหมือนเดิมไหมคะ ครูลองกด enter เลยนะ อ่ะ เก้าสิบ ได้เกรดหนึ่ง เพราะอะไรคะ มาถึงปุ๊บ โปรแกรมมันก็ตรวจสอบคะแนนก่อนเลยว่าเป็นไง มากกว่า สี่สิบเก้า ไหม เก้าสิบเอ็ด มากกว่า สี่สิบเก้า ไหมคะ มากกว่า เพราะฉะนั้น นักเรียนคนนี้ก็เลยได้แค่เกรดหนึ่ง ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะคะ การเรียงลำดับเงื่อนไขที่อยู่หลัง if ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะ ใช่ไหม ถ้าเราเอามาไว้ข้างหน้าเป็นไงเนี่ย คนนี้ได้เกรดหนึ่งเลยแทนที่จะได้เกรดสี่นะคะ ครู auto fill กลับไปเหมือนเดิมนะ ข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องระวังด้วยนะคะ ในการเรียงลำดับเงื่อนไขหลังฟังก์ชัน if อ่ะ ทีนี้มาจัดรูปแบบตามเงื่อนไขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าต้องการให้คนที่ได้เกรดศูนย์ เซลล์นั้นเป็นสีแดง ทำยังไง เราก็คลิกเลือกเซลล์ที่ต้องการจัดรูปแบบตามเงื่อนไข แล้วก็ไปที่คำสั่งการจัดรูปแบบตามเงื่อนไข ไฮไลท์ อันนี้มันเป็นตัวเลข เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าตัวเลขนั้นมันเป็นไงคะ เท่ากับ เท่ากับอะไรล่ะ เท่ากับศูนย์ ต้องการให้เซลล์ที่เป็นศูนย์ เติมสีเหมือนเดิมนะคะ สามารถจัดรูปแบบได้เหมือนเดิม เรียบร้อยนะคะ เป็นไงคะ ถ้าเกิดว่าเกรดมันมีเยอะกว่านี้ล่ะ ตอนนี้เราเขียน if แค่เกรดสี่ สาม สอง หนึ่งนะ แล้วถ้าเกรดมันมีเกรด สามจุดห้า สองจุดห้า หนึ่งจุดห้า ด้วยล่ะ if ไม่เยอะแยะไปหมดเลยเหรอ ใช่ไหม มันก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ที่ใช้สำหรับการค้นหาค่านะคะ ครูก็คัดลอกชีตนี้ไปก่อนนะคะ คนละชีตกันแล้วนะ ลบทิ้งค่ะ เหมือนเดิม ล้างการจัดรูปแบบนะคะ ก็คือล้างกฎจากเซลล์ที่เลือก อ่า ค่ะ ฟังก์ชันแรกนะคะ ที่ครูจะแนะนำก็คือฟังก์ชัน VLOOKUP ก่อนที่เราจะใช้ฟังก์ชัน VLOOKUP ได้นะคะ เราก็ต้องสร้างตารางเพิ่มขึ้นมาก่อน เป็นเกณฑ์คะแนนนะคะ เป็นเกณฑ์ของช่วงคะแนนนั่นเอง ถ้าคะแนนเป็นศูนย์ได้เกรดศูนย์ ถ้าคะแนนห้าสิบได้เกรดหนึ่ง หกสิบได้เกรดสอง เจ็ดสิบได้เกรดสาม และแปดสิบก็ได้เกรดสี่นะคะ อันนี้ตั้งเป็นเกณฑ์ไว้ก่อน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ฟังก์ชัน VLOOKUP V นะคะ ย่อมาจาก vertical ก็คือการหาค่าในแนวตั้ง ver ก็คือแนวตั้งนะคะ ค่าคะแนนในแนวตั้งเนี่ยมันอยู่แนวตั้งเห็นไหมอ่ะ เท่ากับ VLOOKUP มองหาค่าอะไรล่ะ ค่าที่ต้องการหา อ่านตัวช่วยมานะ ค่าที่ต้องการค้นหาก็คือค่าคะแนนตัวเนี้ย เอาไปค้นหาที่ไหนคะ หาที่ตารางเกณฑ์นี้ นักเรียนก็ลากครอบไปเลยนะ การใช้ฟังก์ชัน VLOOKUP ในการค้นหานะคะ ค่าที่เรานำมาค้นหานั้นน่ะ จะอยู่ในคอลัมน์แรกเท่านั้นนะคะ จะอยู่ในคอลัมน์แรกเท่านั้นนะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ระบุคอลัมน์ index ตรงนี้ คอลัมน์ index นำตรงนี้ก็คือ คอลัมน์ที่เราต้องการนำมาเป็นคำตอบ คอลัมน์ที่เท่าไหร่คะ สอง เพราะคอลัมน์หนึ่งก็คือคอลัมน์ที่เรานำไปเปรียบเทียบ เกรดอยู่ในคอลัมน์สอง นักเรียนก็เขียนเลขสองไปเลย Range lookup นะคะ ก็คือ การตรวจสอบว่าค่านั้นน่ะมันตรงกันแบบไหน ถ้าเราระบุเป็น true หรือเลขหนึ่งแทน true ก็ได้นะคะ หมายความว่าไงตรงกันใกล้เคียงนะ แต่ถ้าเราระบุเป็น false หรือจะใช้เลขศูนย์แทนค่า false ก็ได้นะคะ หมายความว่าตรงกันกับเงื่อนไขทุกประการ หมายความว่าเป็นไง ต้องตรง ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ตามคอลัมน์ที่หนึ่งที่เราค้นหาเลย แต่อันเนี้ยคะแนนมันเป็น ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เดะไหม ไม่ใช่ ใช่ป่ะ คะแนนมันมีค่าต่างๆ เพราะฉะนั้นให้เลือกเป็น true หรือ false เป็น true ใกล้เคียงนะคะแหมได้เกรดสี่ สามารถ auto fill เลยได้ไหม ไม่ได้ ทำไมล่ะ มาลองคลิกดู กด เอฟ สอง นะคะ เพื่อดูสูตร หรือจะดับเบิลคลิกก็ได้ เป็นไง พอเรา auto fill คอลัมน์มันก็เลื่อนลงใช่ป่ะ เมื่อกี้มันอยู่ที่บรรทัดนี้ใช่ไหมคะ พอมาคอลัมน์ต่อไปเป็นไง auto fill มันก็เป็นแบบนี้ จากคลิปที่แล้วเราก็เคยเจอปัญหานี้มาแล้ว ทำยังไงคะ การแก้ไข ล็อกเซลล์ ช่องนี้มันต้องอยู่คงที่ตลอด เราก็ล็อกไว้ การล็อกใช้เครื่องหมาย string หรือดอลลาร์เนี่ยนะ แบบนี้นะคะ ล็อกเซลล์โดยใช้ string ล็อกไว้ก่อน ตารางนี้ยังไงก็เป็น เอส ห้า ถึง ที เก้า อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ ใส่สูตรเสร็จแล้วค่อย auto fill มาอีกครั้งค่ะ เรียบร้อย ไม่ว่าเราจะทำงานอยู่ที่เซลล์ไหน ตารางที่เรามาค้นหาก็จะถูกล็อกไว้ที่เดิมนะคะ เป็นไงคะ การใช้ฟังก์ชัน VLOOKUP กับ if if ถ้าเงื่อนไขมันเยอะ มันก็เขียนยาว VLOOKUP ก็จะเขียนได้กระชับมากกว่านะ จากเมื่อกี้นะคะ ครูลองเลือกเป็น true แล้ว เดี๋ยวครั้งนี้ครูจะลองเลือกเป็น false ให้นักเรียนดูบ้าง เห็นไหมคะ ค่ามันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้แหละ เพราะอะไรล่ะ เพราะเมื่อกี้คะแนนของคนนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย เก้าสิบเอ็ด ใช่ไหม ได้ เก้าสิบเอ็ด มันมีตรงกับอันไหนไหมล่ะ ไม่มี มันมีแค่ศูนย์ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะคะ แต่ถ้าเกิดคนนี้ได้คะแนน แปดสิบ ล่ะ เดี๋ยวครูลองพิมพ์ไปเลยนะ เห็นไหม ตรงกันทุกประการถึงจะได้เกรด อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ range lookup นะคะ ว่าเราต้องการค้นหาแบบไหน ตรงกันทุกประการหรือว่าตรงกันใกล้เคียง VLOOKUP vertical นะคะ แนวตั้งคะแนนมันอยู่แนวตั้งอ้าวแล้วถ้าคะแนนมันอยู่แนวนอนล่ะ จะค้นหาได้ไหม ได้นะคะ แต่ต้องใช้อีกฟังก์ชันหนึ่ง V vertical แนวตั้ง แนวนอนภาษาอังกฤษจะเรียกว่า horizontal นะคะ ก็คือแนวนอน ใน Excel ก็คือฟังก์ชัน HLOOKUP มาทดสอบกันนะคะ ครูก็เหมือนเดิม copy ชีตนี้ก่อน ลบอันนี้ทิ้งเลยนะ สร้างเกณฑ์คะแนนแนวนอนนะคะ ทำเหมือน VLOOKUP เลยนะคะ แต่ HLOOKUP คือค้นหาแนว นอน คะแนนมันอยู่แนวนอน เราก็ต้องค้นหาแนวนอนก็คือ HLOOKUP เหมือนเดิมเลย เท่ากับ HLOOKUP เอาอะไรไปค้นหา ค้นหาที่ไหน การค้นหาถ้าเป็น VLOOKUP เราก็จะใช้คอลัมน์แรกเป็นคีย์ในการค้นหานะคะ ส่วน HLOOKUP ก็เช่นกัน เราก็จะค้นหาโดยใช้แถวแรกนะคะ เป็นคีย์ในการค้นหา เอาแถวไหนมาเป็นคำตอบ แถวที่สอง แถวที่เป็นเกรดก็คือแถวที่สอง แถวที่หนึ่ง แถวที่สองนะคะ ค่าตรงกันใกล้เคียง Auto fill เลยได้ไหม ไม่ได้ ล็อกเซลล์ก่อน เรียบร้อยนะคะ Auto fill ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราเรียนคำสั่งอะไรไปบ้างแล้วเนี่ย if นะคะ if ก็เป็นฟังก์ชันที่ใช้ตรวจสอบเงื่อนไขแล้วก็ทำตามเหมาะกับเงื่อนไขที่มันมีหลายๆเงื่อนไขนะ ส่วน VLOOKUP กับ HLOOKUP นะคะ เป็นการค้นหาค่าแล้วก็ระบุค่าที่ต้องการนำมาเป็นคำตอบ โดย VLOOKUP นั้นเป็นการค้นหาค่าในแนว ver แนวตั้ง แต่ถ้าเป็น HLOOKUP ก็เป็นการค้นหาค่าในแนวนอนนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับการค้นหาแบบ VLOOKUP และ HLOOKUP นั้น ค่าที่เราจะนำมาตรวจสอบจะเป็นค่าที่อยู่ในคอลัมน์แรกหรือแถวแรกนะคะสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะคะ ใน Excel ยังมีสูตรอีกเยอะเลย เดี๋ยวมาเจอกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ